Beast War Neo หรืออีกชื่อ Transformers สัตว์ร้ายแบบญี่ปุ่น กับวายร้ายสุดเท่ สไตล์ยุค เก้าสิบ Magmatron ที่มีของเล่นครั้งล่าสุดก็ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย คนที่ออกแบบ Magmatron ตัวนี้ชื่อคุณ คุนิฮาระ ซึ่งได้มีส่วนร่วมในการดีไซน์ Megatron ใน Robot in Disguise สองพันหนึ่ง และ Armada Tidal Wave มาในยุคปัจจุบันเขาได้กลับมาอีกครั้ง อย่าเสียเวลาเพิ่มเติมเลยครับ เพราะวันนี้เราก็จะมารีวิว Transformers Legacy United Commander Class Magmatron ขอเริ่มต้นจากร่างไดโนเสาร์ก่อน เพราะมันจะไม่ซับซ้อนตอนแปลงร่าง Magmatron มีร่างแปลงเป็นไดโนเสาร์ทั้งสามตัว และมีชื่อที่เปรียบเสมือนจักรพรรดิแห่งการทำลายล้าง ซีซอรัส แลนซอรัส และสกายซอรัส หรือถ้าอิงโลกแห่งความเป็นจริง แอวัสมอซาซอรัส กีกาโนซอรัส แควสเซลคอรัส ผมจะไม่เรียกมันแบบนั้น มันเรียกยากเกินไป โดยผมได้ตั้งชื่อใหม่ให้กับพวกมัน เลด เนสซี่ และไดโนเสาร์ธานอส ถ้าคุณไม่ชอบชื่อที่ผมตั้ง ก็จงยอมซะ ผมอยากให้คุณมีส่วนร่วมกับคอนเทนต์ เริ่มจากเลดกันก่อนเลยที่มีปีกใหญ่เอาเรื่อง ผิวของตัวนี้ให้ความเป็นเกล็ด รอยขรุขระด้านหลังของปีก ผมชอบการลงสีเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม ตัวปีกทั้งสองข้าง มีลักษณะคล้ายยางแข็ง ซึ่งมันเคยมีของที่ใช้พัสดุนี้ในการทำและแย่กว่านั้น โชคดีที่มีแค่ส่วนนี้ นอกนั้นพลาสติกจ้า แถมปีกซ้ายมีผลึกโลโก้ Predacon และเป็นตัวเดียวที่มีโลโก้นี้ หัวปั้นออกมาได้สวย มีการเติมจมูกเข้าไป เมื่ออ้าปากก็ยังเห็นฟันที่ลงสีเงิน น่าเสียดายที่เล็บเท้าไม่ได้ลงสีเงินมาแบบปีก มันยืนค่อนข้างยาก เพราะเท้ามันเล็ก ถ้าไม่กางปีกก็พับปีกมาให้เพื่อค้ำมันเอาไว้ ถัดจากเลสก็ไดโนเสาร์ธานอส สาเหตุที่ผมเรียกมันแบบนั้น ก็ดูสีบนตัวมันสิครับ บนหลังของเจ้านี่มีผิวหนังแบบสัตว์ตามธรรมชาติ และส่วนหน้าคือ the best ฟันจมูก ถ้าคุณขยับหัวขึ้น ก็จะทำให้คอมันดูแย่ โดยผมใช้วิธีเก็บชิ้นนี้เข้าไป เพราะถ่ายภาพได้สวยกว่า เมื่อหันมาดูด้านข้าง คุณจะเห็นส่วนเกิน และความกวง แถมในบรรดาแก๊งสามตัวนี้ แลนซอรัสไม่ได้ลงสี texture มาเลย เป็นแค่สีม่วง จุดหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดคือวิธีการเก็บอาวุธในร่าง โดยเราใช้ดาบมาติดกับตัวหาง และเอาตัวที่ใส่ดาบมาแปลงร่างเป็นส่วนท้องของมัน เท้าลงสีเงินตรงเล็บ ปัญหาก็คือถ้าวางหรือเผลอไปขูดกับพื้น มันก็เกิดความเสียหาย จุดนี้ผมให้อภัยได้ เพราะมันไม่ใช่ส่วนสำคัญแบบเท้าของ Masterpiece Optimus หรือ Studio Series Sideswipe ภาคสอง ที่ผมรีวิวไป เมื่อคุณอ้าขาพบกับส่วนเกินของร่างหุ่น อย่างน้อยก็ไม่แย่แบบตัวเก่าที่มันติดอยู่ตรงนั้นให้เห็นแบบจักจะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด หนึ่งในสัตว์โปรดของน้องวัตสัน เนสซี่เวอร์ชั่นสมจริง ในบรรดา สาม ตัวนี้ผมชอบซีซอรัสมากสุด พวก character มีความเกี่ยวพันสัตว์ทะเลมักเป็น main ผมซะส่วนใหญ่ สีเขียวคือสีที่ผมชอบมากที่สุด มันดูน่ากลัวมากเมื่อคุณอ้าปากมันและทำคอแบบโค้งๆ เหมือนพร้อมจะกัดคนดูอยู่ตลอดเวลา ปัญหาหลักของเนสซี่คือคอมันค่อนข้างกวง ซึ่งมีวิธีแก้ปัญหาอยู่ สอง แบบ อย่างแรกภาวนาค่าย third party มันจะทำชุดแต่งอุดรูกวงออกมา อย่าง สอง เพียงหมุนคอไปด้านหลังก็แก้ปัญหาในระดับหนึ่งแล้ว texture ก็ยังดีงามการไล่สีตรงส่วนหลังทำให้เนสซี่ดูไม่เชย แถมความยาวของคอสามารถรัดตัวหุ่นได้สบายๆ โดยรวมร่างสัตว์ทั้ง สาม ตัวมีเสน่ห์เป็นของตัวมันเอง เลสคือความเรียบง่ายกับลงสี เนสซี่คอยาว และธานอสคือความใหญ่บิ๊กบึ้มของมัน เมื่อพูดถึงจุดขยับทั้ง สาม ตัว โดยเริ่มจากสกายซอรัส ปากอ้าได้กว้าง หัวหมุน คอยกลง ปีกเป็น butterfly joint หมุน ยกขึ้น ขา ball joint เข่ายก หน้าแข้งยกลง เท้ายกขึ้นลง มาต่อกันด้วยซีซอรัส หัวหมุน ยกลง คอเป็น ball joint หลายจุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ขายกขึ้น ผมลืมบอกเลยว่าปากของมันเปิดอ้าปิดได้ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด นั่นก็คือแลนซอรัส หัวยกขึ้น โยกซ้าย ขวา แขนเป็น ball joint ขาคือเฟือง ต้นขาหมุน เข่าก็เป็นเฟือง หน้าแข้งยกขึ้น ข้อเท้ากับหางโยกได้ ความเห็นส่วนตัวสำหรับผม พวก Transformer ที่แปลงร่างเป็นสัตว์ มักจะทำยากในเรื่องของ articulation ในโหมดนี้ ขนาดเรียกว่า
ใหญ่
มีเพียงตัวเดียวที่ขนาดไม่สมส่วนนั่นก็คือเลส ตามหลักความจริงไดโนเสาร์ตัวนี้มีขนาดใหญ่พอๆกับทีเร็กซ์ มันต้องประกอบเป็นส่วนหัว ผมเลยให้อภัยเรื่องนี้ได้ แล้วก็เปรียบเทียบขนาดกับของเล่นรายอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Marvel Legends Wolverine Star Wars Black Series Ahsoka Tano Nendoroid Watson Transformers Studio Series Optimus Prime แล้วก็ไปถึงช่วงการแปลงร่าง การแปลงร่างรวมกัน ผมไม่ชอบเท่าไหร่ มันยุ่งยากอยู่พอสมควร เนสซี่มีขั้นตอนเยอะ ที่เหลือก็งั้นๆ นี่เป็นร่างรวม Magmatron ซึ่งดูโอเค สาเหตุที่มีร่างนี้ก็เพราะในการ์ตูน การมีอยู่ของมันเลยเป็นเหตุทำให้ exist ออกมา เหมือนแมวเลี้ยงอะครับ การมีตัวตนก็เพื่อที่จะเป็นทาสคอยป้อนอาหารและฟังมันบ่นทั้งวัน ถึงแม้เราจะมีการเลิกทาสในศตวรรษที่ สิบแปด โดยอาบราฮัมลินคอล์น แต่ทำไมกัน คนเรายังเป็นทาสให้กับแมวอันเป็นที่รัก ถ้าถามว่าร่างนี้มีดีในการตั้งโชว์บนชั้นวาง ซึ่งถอดความคิดนั้นออกไปซะ เพราะมันกินพื้นที่ยิ่งกว่าร่างอื่นๆซะอีก โอเคผมว่าเราไปร่างที่คนดูอยากเห็นกันมากที่สุดดีกว่า ขั้นตอนการแปลงร่างก็ซับซ้อนอยู่พอสมควร ตัวคอเนสซี่ผมไม่ติดกับหมุด เพราะทำให้หัวหมุนไม่ค่อยได้ แถมผมชอบแบบนี้มากกว่า ร่างหุ่นของ Magmatron นั้นสวยงามสุดๆ Commander Class ทำผมเซอร์ไพรส์ได้เสมอเลย ทำตัวละครที่รวมร่าง Legacy อย่าง Armada Prime และ Motomaster ทั้งสองตัวสวยนะครับ แต่ดึงศักยภาพได้ไม่เท่า Magmatron body การลงสีและฟีเจอร์ต่างๆ คือมองกี่ครั้งก็ไม่เบื่อเลย ผสมผสาน detail เครื่องจักรกับผิวหนังสัตว์อย่างลงตัว เม็ดผลึกใสที่ติดตรงปีกและไหล่ขวา ลักษณะนุ่มๆแบบยาง กับโลโก้ของ Predacon ทำให้ผมนึกถึงมดแดง ขานั้นมีเดือยแท่งติดไว้ข้างหลัง ช่วงเท้าก็ยังยืนได้โดยไม่มีปัญหาใดๆ เพราะตัวค้ำเท้าสุดแน่น ใบหน้าของหมอนี่ถอดแบบได้ร่วมสมัยมาก มีการลงสีที่ฟัน ในแอนิเมะเวลา Magmatron พูดฟันเขาจะไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย หัวไดโนเสาร์ทั้งสามตัวก็สามารถขยับไปมาในร่างหุ่นได้ เพื่อให้มันดูเท่ โดยเฉพาะหัวเนสซี่ ที่สามารถทำให้หัวไปอยู่ตรงโอ้ด้านหลังของ Magmatron เละเทะอยู่พอสมควร ไอตัวเก่ามันก็เป็นแบบนี้ คนส่วนใหญ่บ่นซึ่งดีไซน์ Beast Wars Neo ก็ และมือแบบเดียวกับ Armada Optimus แอบหวังอยากให้เป็นแบบ Jetfire ที่เมื่อขยับมือตัวรู ห้ามิลลิเมตร มันจะเปิดออก น่าจะเล็กเกินไปมั้ง เขามีอาวุธคู่กายอย่างดาบ ซึ่งเป็นยางแข็ง มันแน่นพอตัวไม่น่าเกลียดแบบดาบช็อคเวฟภาคเบใส่กับด้ามหรือส่วนที่เคยเป็นท้องของไดโนเสาร์ธานอส รายละเอียดสวยดี เมื่อใส่เข้าไปไม่มีปัญหา จนเมื่อคุณขยับมันเท่านั้นแหละ พร้อมโล่ยกตัวหมุดขึ้น มือซ้ายของ Magmatron จะมีหมุดให้ติด แต่เมื่อใส่เข้าไป มือเขาจะเป็นแบบกอริลลาซึ่งน่ารำคาญเมื่อขยับไปมา ดาบสั้นซึ่งติดไว้ตรงปีก มันดูเท่นะ ให้เขาถือเพื่อล้อเลียนโปสเตอร์เดดพูลสาม ของแถมอย่างสุดท้ายคือ Blast Effect จะให้มาแบบจุกๆ นี่คือสิ่งที่ทำให้ Magmatron พิเศษกว่า Commander Class ใน Line Legacy ทั้งสองตัวไม่มีของแถมมา ซึ่งมันให้มาสำรองไว้ไปเล่นกับตัวอื่น ที่มีรูขนาด ห้า มอมอ อาทิเช่น Armada Starscream ทาน และ Megatron ชิ้นส่วนเป็นยางแข็ง สามารถเอาไปใส่กับดาบ เพื่อทำให้มันดูชาร์จพลัง และก็ไม่ค่อย balance อยู่พอสมควร ผมไม่รู้จะบ่นหรือติส่วนไหนของร่างหุ่นเลย มันใกล้เคียงกับคำว่า perfect ถ้าจะให้ติก็คงมีเพียงแค่ ไม่ได้ลงสีมาในบางส่วน อย่างเล็บไอตัวของเลสกับเนสซี่ในร่างหุ่น Magmatron เมื่อพูดถึงจุดขยับของ Magmatron ในหมู่ Commander Class ถือว่าเยอะเอาเรื่องเลย ปีกยกขึ้น หัวหมุน ลงได้นิดหน่อย ไหล่เป็นเฟือง ยกขึ้น หมุน ไบเซปหมุน ศอกยกขึ้น คือเฟืองขนาดเล็ก ข้อมือ หมุน ยก นิ้ว ขยับได้ เอวหมุน แถมยกได้ ขาอ้า เมื่อยกเป็นเฟืองที่โคตรแน่น ต้นขาหมุน หัวเข่ายก ข้อเท้ายกข้าง ถ้าเอาตัวส่วนนี้ออก จะทำให้ยกขึ้น เขาจัดท่าโพสได้เยอะมากในตัวปีกสามารถเพิ่มมิติการถ่ายรูปอย่างสนุก แถมขาเขาแน่นมากถึงขนาดที่ผมถือมือเดียว มันแทบไม่ขยับ ลืมบอกเลยว่าหางโยกซ้าย ขวา ซึ่งไม่ค่อยมีผลมากเท่าไหร่ ส่วนสูงของ Magmatron ถ้านับตัวปีกก็ สิบสอง นิ้ว ถือว่ามาตรฐานของ Commander Class มันไม่เตี้ยเกินไป แถมเมื่อเอาหุ่นตัวเล็กมายืนร่วมก็ดูเป็นจักรพรรดิแห่งการทำลายล้างที่แท้ทรู ผู้คนบ่นเรื่องส่วนสูง Commander Class อันเทียบเท่า Leader สมัยก่อน เพียงแต่ไม่มีเสียงไฟ หรือว่าเท่า Leader สมัยนี้วะ อย่านับพวกตัวขนาดใหญ่ดิ แล้วก็เปรียบเทียบขนาดกับของเล่นรายอื่นๆ อีกเช่นเคยครับ ไม่ว่าจะเป็น Marvel Legends Wolverine Star Wars Black Series Ahsoka Tano Nendoroid Watson Transformers Studio Series Optimus Prime เป็นตัวเลือกที่ทำได้เกินความคาดหวังของผมสำหรับ Commander Class และจะกลายเป็นท็อป สิบ หุ่นยอดเยี่ยมในปีนี้ของใครหลายๆคนแน่นอน ผมอดใจรอไม่ไหวที่จะเห็น Optimus Prime ซึ่งอยู่ในคลาสเดียวกัน มันไม่ได้ perfect มีข้อติบ้าง คนออกแบบมาสุดทางไม่ได้เพียงแค่การหากินกับของเก่าดื้อๆ เขาดึง potential มาอย่างสมบูรณ์ หลังจากที่ผมเริ่มทำคลิปนี้ เมื่อไหร่ผมได้กลับมาจากโรงเรียนทุกๆ ครั้งก็ต้องหยิบ Magmatron มาขยับเล่น อารมณ์เดียวกับ Armada Prime อะครับ ไม่ว่าผมจะโดนทั้งภาระงานคนบ่นปัญหาระดับร้อยแปดแต่หุ่นนี้ก็คอยฮิวผมทั้งร่างกายและจิตใจ นี่เป็นข้อดีข้อเสียของ Magmatron โดยผมจะให้คะแนนตัวนี้เป็น King Ghidorah เต็ม สิบ และขอขอบคุณคุณเติ้ลอีกแล้วที่ส่ง Magmatron มาให้ผมรีวิวนะครับ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ Transformers Legacy United Commander Class Magmatron คิดเห็นอย่างไรอย่าลืมเข้ามาเม้นต์กดไลค์ แชร์ Subscribe การกดติดตามของพวกท่านก็เป็นเสียงตอบรับอันมีค่าที่ทำให้ผมทำคอนเทนต์แบบนี้เพิ่มขึ้นอีกในอนาคตนะครับ และถ้าใครยังไม่เคยดู Armada Optimus Prime ที่อยู่ใน Line Legacy เดียวกัน เชิญคลิกที่ตรงนี้ได้เลยครับ